หลายคนอาจมีคำถามในใจว่า ชีวิตที่อยู่ทุกวันนี้มีทั้งความสุข ความทุกข์ เกิดความเครียด ความวิตกกังวล ความโกรธ ความสิ้นหวัง วนไปวนมา ดูเหมือนว่าความทุกข์บนโลกนี้จะไม่มีวันสิ้นสุด จนบางคนอาจสงสัยว่าเมื่อไหร่เราจะได้พบกับความสุขที่แท้จริง คนที่ทุกข์ทางกายเป็นโรคภัยไข้เจ็บ และทุกข์ทางใจ ทำอย่างไรถึงจะพ้นทุกข์ รายการพระธรรม ชวนมาร่วมค้นหาคำตอบหาทางออกจากความทุกข์ กับพระครูปลัดสัมพิพัฒนธีราจารย์ กิตติเชษฐ์สิริวัฒโก พระครูในฐานานุกรม ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ที่ธรรมสถาน มูลนิธิพุทธมหาเมตตา ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันครับ มองดูพระธรรม
ในเมื่อเราเป็น มนุษย์ที่เกิดมาเหมือนกันเนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดเนี่ยเราก็ควรมีความเมตตาพรหมวิหารเห็นคนตกทุกข์ได้ยากหรือแม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยเราก็ควรช่วยเหลือจะเป็นพระสงฆ์หรือฆราวาสก็ช่วยกันถ้าโดยปรมัตถธรรมแล้วทุกชีวิตมีคุณค่าหมดบางคนเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยเขาตายหรือเขาพิการขึ้นมาเราจะเสียใจภายหลังดังนั้นถ้าเรามีโอกาสช่วยอะไรได้ก็ช่วยเถอะก็คิดว่าเป็นกิจของมวลมนุษยชาติที่ควรทำก็แล้วกัน
ถ้าเราทำได้เราช่วยได้ล่ะทำไมเราไม่ช่วยอ่ะในเมื่อเราทุกคน ทุกคนจริงๆ ที่จะสามารถทำตรงนี้ได้และถ้าเราคิดว่าคนเหล่านั้นเป็นญาติของเราเป็นพี่น้องของเราเป็นพ่อแม่ของเราหรือเป็นตัวของเราเองเนี่ยเราต้องการแบบไหนล่ะ ผม ไปมาทุกที่ ผมเห็นมาทุกอย่างผมก็ได้ฟังแต่นโยบายเห็นภาพวาดสวยหรู แต่ผมก็ไม่เห็นว่าตรงไหนที่จะทำได้จริงจนกระทั่งมาถึงตรงเนี้ยมาถึงที่นี่เนี่ยที่ทำจริงโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนแม้กระทั่งคำขอบคุณพระอาจารย์ท่านยังไม่รับท่านก็ไม่ได้ช่วยในนามท่านท่านก็ช่วยในนามมูลนิธิ ท่านก็ช่วยในนามเจ้าภาพท่านไม่เคยต้องมานั่งบอกเลยว่า ท่านเป็นคนช่วยท่านเป็นคนทำแล้วจะไม่ให้ผมศรัทธาได้ยังไง
ก่อนมานี่มีอาการปวดหัวเข่าเดินไม่ค่อยได้ เดินต้องใช้ไม้เท้า
เดินไม่กี่ก้าวก็
เดินเมื่อกี้ก้าวก็ เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว
แล้วพอ
พอมารักษาคุณหมอฝังเข็มให้ดีขึ้นเยอะเลยเมื่อหายเลยก็ได้ คุณหมอคะคุณป้าขอบคุณมากๆค่ะขอคุณหมอเจริญเจริญนะจ๊ะ ทั้งครอบครัวคุณหมอด้วยค่ะขอให้เจริญเจริญค่ะ
ใจที่ปรารถนาว่าจะบวชตลอดก็เกิดขึ้น ก็เลยทำให้บวชมาตลอดลาออกจากการเป็นข้าราชการตำรวจ บวชพระมาประมาณ 17 พรรษาจนถึงบัดนี้ ก็มีที่ดินที่ซื้อไว้ในเขตอำเภอเถินก็จะตั้งเป็นมูลนิธิบุญญานุภาพขึ้นอาตมาก็ได้สร้างวัดพุทธเมตตาบุญญานุภาพ ซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนตัว แล้วก็มีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงร่วมกันสร้างกันมาญาติโยมทั้งหลายร่วมอุปถากก็เป็นวัดที่อาตมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ ต่อมาก็ได้ตั้งมูลนิธิพุทธมหาเมตตาขึ้น โดยให้มีวัตถุประสงค์ในเรื่องการรักษาพยาบาลคนป่วย การทำฟัน การฝังเข็มให้คนป่วย และต่อมาก็ได้มาสร้างธรรมสถานมูลนิธิพุทธมหาเมตตา ที่อำเภอบางปะอินจังหวัดอยุธยา ต่อมามูลนิธิพุทธมหาเมตตาก็ได้เริ่มทำคลินิกรักษาผู้ป่วย เริ่มจากคลินิกทำฟันสิริวัฒโกทันตกรรม เนื่องจากว่าตกสงสารพระสงฆ์สามเณรแม่ชีรวมไปถึงภิกษุณีจากต่างประเทศที่มาเรียนที่มหาวิทยาลัยสงฆ์มจร บางทีเป็นชาวต่างประเทศก็ไม่รู้จะไปรักษายังไง ปัจจัยบางคนก็ไม่ค่อยมี ก็ได้มารักษาฟรีที่นี่
หลังตรง ขาย่อเข่าลงไปหน่อยนึง ส้นเท้าแตะพื้นไว้ตลอดนะคะ ส้นเท้า เนี่ยแล้วค้างไว้1 ถึง 30นะคะ แล้วก็จะทำให้ขาเราแข็งแรง เส้นเราได้ยืดออกได้คลายเส้นออกไปนะคะ
ตอนบัวที่บัวอยู่ปีที่5อะค่ะ ได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดลำปางนะคะของพระอาจารย์กิติเชษฐ์อะค่ะ ค่ะหลังจากที่ได้ปฏิบัติธรรมแล้วอะค่ะก็ซาบซึ้งในคุณของพระพุทธเจ้าแล้วด้วยความที่เราเป็นหมอฟันนะคะก็สิ่งหนึ่งที่จะตอบแทนรับใช้พระพุทธเจ้ารับใช้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้อะค่ะก็คือการทำประโยชน์เพื่อสังคมอะค่ะหลวงพ่อสอนเสมออะค่ะให้เรามีความเมตตา พอเรามีความเมตตาปุ๊บเราเกิดความสุขสุขที่ใจ สุขที่เป็นผู้ให้อะค่ะมากกว่าผู้รับ
แต่ต่อมาก็เห็นโยมบางท่านป่วยนะไปรักษาหมอทั่วไปก็หลายครั้งก็ดีขึ้นมานิดหน่อยก็เป็นอีก บางคนก็ไม่หาย ก็เห็นรู้จักหมอปรเมศหรือหมอกล้อง มีการฝังเข็มที่ดีกับคุณหมอประสูติก็เลยทำคลินิกเวชกรรม ช่วยฝังเข็มรักษาคนป่วย โดยเฉพาะอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อตามกระดูกเส้นทั้งหลาย เห็นผลการตอบรับทั้งสองคลินิกแล้วได้ผลดีมากเมื่อเปิดคลินิกจะมากันเยอะมากมาย จนคุณหมอเนี่ยแทบรักษาไม่ไหว ลูกศิษย์ทุกคนก็ร่วมบริจาคอุปกรณ์การแพทย์แม้กระทั่งทำห้องการรักษาขึ้นมาให้ดี และก็เป็นการรักษาฟรีไม่ได้เก็บเงินอย่างไร แต่ถ้าจะทำบุญก็ตามอัธยาศัย ไม่ต้องทำก็ได้ ไม่ต้องกังวลนะ แต่อย่าเอาเงินไปทำผิดศีลไม่ได้นะ ไปเล่นการพนันไปกินเหล้าเงี้ยไม่ดี
พระสงฆ์ท่านมีหน้าที่โปรดญาติโยมให้พ้นทุกข์ทั้งสอนธรรมะ รวมทั้งจิตอาสาหัวใจพุทธะ ช่วยเหลือคนที่มีความทุกข์ด้วยหัวใจแห่งความเมตตากรุณา เข้าตำราที่ว่าให้อาหารแก่คนที่กำลังหิวให้ยาแก่คนที่กำลังเจ็บไข้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ให้และผู้รับ หลายคนมีความทุกข์ใจ แล้วการปฏิบัติธรรมช่วยดับทุกข์อย่างไร ไปพบกับรายการพระธรรมช่วงต่อไปครับ มองดูพระธรรม มองดูพระธรรม จิตของคนที่มีจิตใจงามจิตใจมีเมตตา ไม่มองข้ามความทุกข์ยากของผู้อื่นแม้กระทั่งเป็นสัตว์ สิ่งนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้อยู่แล้วให้พระสงฆ์และทุกคนมีความเมตตาต่อทุกชีวิตทุกดวงจิตวิญญาณ หลายคนที่มีความทุกข์มาบางทีก็ทุกข์มากด้านธุรกิจปัญหาครอบครัวบางคนก็อยากจะฆ่าตัวตาย บางคนก็อยากฆ่าคู่กรณีที่ทำให้ทุกข์ใจ พระสงฆ์ท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ พระครูปลัดสัมพิพัฒนธีราจารย์ ท่านนำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาปลดล็อกความทุกข์ที่อยู่ในใจ ด้วยหลักเมตตาธรรม ช่วยแก้ไขปัญหาจิตใจ ให้มีชีวิตอยู่ที่ดีงามต่อไป
เมื่อดูแล้วว่าตอนนี้ประชาชนเนี่ยเป็นทุกข์กันเยอะ ถ้าฝึกนานๆเนี่ยคงไม่มีเวลา ก็พยายามนำธรรมะหลายๆอย่าง สิ่งสำคัญก็คือสติปัฏฐานสี่จิตตานุปัสสนาดูแลรักษาจิตให้ดีพรหมวิหารสี่ก็ย่อเรือเมตตา มีเมตตาต่อทุกดวงจิต พุทธานุสติกรรมฐานระลึกถึงคุณแห่งพระพุทธเจ้า ก็นำกรรมฐานหลัก3กองนี้มาใช้กราบพระช้าๆกราบให้ความอ่อนโยน รู้จักคุณแห่งพระพุทธเจ้า คุณแห่งพระรัตนตรัย ให้ซาบซึ้งระลึกถึงคุณแห่งพระพุทธเจ้าไว้เสมอ การปฏิบัติธรรมในเวลาสั้นๆ1วันก็ได้ผล หลายคนก็เปลี่ยนจิตใจของตนเองที่มีกิเลสเยอะ มีความหลงในวัตถุเช่นช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนม ติดซุปเปอร์คาร์รถหรูอะไรต่างๆ นาฬิกาแหวนเพชร ลูกศิษย์อาตมาภาพก็เปลี่ยนไปหลายคน ก็เบาลงเรื่องพวกนี้ รู้จักหาความสุขในด้านจิตใจอย่างแท้จริงไม่พึ่งวัตถุ ไม่หลงโลกสมมติจิตก็พบความสุขในพระธรรม การสอนในเวลา1วันก็ถือว่าได้ผลเป็นอย่างดี ก็มีคนมาปฏิบัติกันมากพอสมควร เป้าหมายก็คือมรรคผลนิพพานตามคำสอนพระพุทธองค์
เริ่มจากที่แม่ชีได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมนะคะกับท่านพระอาจารย์กิติเชษฐ์นะคะก็เป็นการปฏิบัติธรรมครั้งแรกนะคะในชีวิตแล้วในวันนั้นนะคะที่ไปปฏิบัติก็จะเป็นคอร์ส3วันพอไปปฏิบัติปุ๊บเหมือนเราได้รับคำตอบในชีวิตอะค่ะว่าคนเราเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไรแล้วเราอะควรที่จะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรก็คือไม่ใช่ว่าชีวิตที่ผ่านมามันไม่ดีแต่ว่าเราอาจจะหลงไปกับกระแสของโลกมากเกินไปจนทำให้เราลืมไปว่าจริงๆแล้วคนเราเกิดมามีจุดประสงค์เป็นอย่างไรบ้างอะค่ะ
ให้สังเกตใจของเรา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทำใจได้มันก็ไม่ทุกข์นะ แต่ถ้าเราทำใจไม่ได้ก็ทุกข์ บางทีเรา ตั้งความหวังไว้อย่างหนึ่ง ผลมันออกมาไม่ได้อย่างที่หวัง มันก็เสียใจ ท้อใจ เราเอาจิตไปยึดมั่นถือมั่นในบางสิ่งบางอย่างเกินไป แม้กับความสำเร็จหรือความไม่สำเร็จ ความสมหวังหรือความไม่สมหวัง ให้เป็นกลางให้ได้นะทำใจของเรา
ธรรมะที่ท่านให้คือท่านจะแสดงธรรมคือจะมีช่วงที่ท่านแสดงธรรมแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่ท่านพูดอ่ะ มันทำให้เราแบบน้ำตาไหลอ่ะคือพอมันโดนเข้าไปในใจแล้วมันน้ำตาไหลแล้วมันรู้สึก คิดขึ้นมาได้ว่าเออจริงเนาะอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยค่ะระยะเวลา1ปีที่มาปฏิบัติอ่ะคือตอนนั้นมินก็ปฏิบัติแบบ เข้มข้นมากเลยนะมาทุกอาทิตย์คือแบบว่าเวลามีคอร์สทุกครั้งก็จะมาตลอดเลยแล้วก็ทุกครั้งก็จะได้ธรรมะที่ต่างออกไปคือเหมือนคำพูดบางครั้งเราไม่เคยได้ยินจากที่ไหนหรือเป็นคำพูดที่เราก็เคยได้ยินนะแต่ทำไมมันไม่เคยเข้าไปอยู่ในใจมันไม่เคยรู้สึก แบบที่รู้สึก เวลาที่ฟังท่านพูดอะค่ะหลวงพ่อจะพูดเสมอว่า ถ้าเราคิดว่าเราทุกข์แล้วอะคนที่ทุกข์กว่าเรายังมีอีกเยอะแต่ว่าเราอะมัวแต่มองความทุกข์ของตัวเองอะค่ะโดยที่แบบเราไม่ได้มองความทุกข์ของคนอื่นซึ่งคนที่ทุกข์กว่าเรามีเยอะมากพอท่านพูดคำนี้ทำให้เราคิดได้ว่าเวลาที่เราออกไปแล้วเห็นคนที่เขาทุกข์อย่างเช่นอะน้ำท่วมแล้วคนที่อยู่พิการหรือว่ามีอายุ ไม่สามารถขยับได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าวันนี้เรากลับไปเรายังมีบ้านอยู่เรายังมีข้าวกิน คือเรามีทุกอย่างเลยอะแต่เขาไม่มีเลยอย่างเงี้ยพอเรามองอย่างนี้แล้วก็จริงอย่างที่ท่านพูดจริงๆความทุกข์ของเราอันนี้มันไม่ได้เรียกว่าทุกข์เลยสำหรับคนอื่นที่เขาแบบเขาทุกข์แสนสาหัสอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาผู้มีความป่วยทางร่างกายจิตใจมาเนี่ยอันดับแรกถ้าเราเชื่อในธรรมะของพระพุทธองค์ก็คือทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นแต่กรรม หากมีกรรมวิบากที่เป็นอกุศลจิตก็ทำให้ป่วยกายทุกข์ใจได้ อันดับแรกก็ให้เจริญสติรู้ให้ทันความป่วย ความเจ็บ ป่วยกาย แยกให้ได้ เวทนาแยกให้ออกทางกาย จิตมีสติรับรู้ จิตเมื่อแยกความทุกข์ออกจิตก็สบายในท่ามกลางความทุกข์ของร่างกาย สองก็ขอให้มีการขอขมากรรม สำนึกบาปที่ตัวเองทำแผ่เมตตาทิศบุญกุศลให้ หากเราได้เคยล่วงเกินปรามาสผู้ใดให้ใครทุกข์ไว้ก็ขอขมากรรมให้หมด สามเมื่อเขาทำไม่ได้อาตมาคณะสงฆ์แม่ชีจิตอาสาก็ช่วยแผ่เมตตาให้ การแผ่เมตตาก็เหมือนการ มอบความสุข อุทิศบุญกุศลให้ เขาได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ ก็มีส่วนได้เยอะ คนก็รู้สึกมีความสุขทางใจ ความทุกข์ทางกายก็เบาคลายลง รักษาจากการเจริญสติ เมตตาปัญญาอยู่เสมอ การแผ่เมตตา การให้กราบพระด้วยสติก็มีผล ให้สุขภาพกาย สุขภาพจิตดีขึ้น
ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป รู้เท่าทันความทุกข์ก็พบกับความสุข จิตใจโล่งโปร่งสบาย เหมือนกับจิตที่ฝึกดีแล้ว นำความสุขมาให้ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราหนีทุกข์ แต่สอนให้เรารู้จักจัดการทุกข์ เพราะเราสามารถพ้นทุกข์ได้ด้วยความเพียรของเราเอง การนำธรรมะมาเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลเกิดผลอย่างไรบ้าง รับชมรายการพระธรรมช่วงหน้าครับ มองดูพระธรรม มองดูพระธรรม เมื่อเข้าสู่ยุคดิจิทัล การสื่อสารธรรมะบนแพลตฟอร์มสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่เข้ายุคสมัย เข้าถึงคนรุ่นใหม่ สร้างพลังบวกสู่สังคม นำเนื้อหาสาระธรรมะที่สั้นกระชับเข้าใจง่าย พระท่านเทศน์สอนธรรมะ ลูกศิษย์จิตอาสานำธรรมะมาสู่ออนไลน์ มาเสิร์ฟบนมือถือทำให้เกิดผลดี เกิดความสุขทันทีที่ได้ฟัง
การนำธรรมะสู่ออนไลน์ก็สำคัญมากในยุคนี้ ประชาชนทั่วไปเนี่ยบางคนก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้าวัด ดังนั้นเราก็ต้องนำธรรมะไปสู่ที่บ้าน นาภาพก็เลยให้คณะศิษย์ช่วยกัน กำลังหลักก็คือแม่ชีเนี่ยจัดการใช้สื่อช่องธรรมะโดยมีลูกศิษย์ช่วยหลายคณะเหมือนกันญาติโยม ช่องถ่ายทอดสด เวลามีการปฏิบัติธรรมที่นี่ก็ให้โยมดูที่บ้านช่อง BP Right แล้วก็เวลาอาตมาแสดงธรรมก็จะถ่ายทอดสดให้โยมดูที่บ้าน เช้าก็ประมาณตี 5 ค่ำก็ประมาณ2 ทุ่มกลางวันที่อาตมาว่างไม่ได้ไปไหนก็จะแสดงอีก2 รอบถ้ามีคอร์สก็จะถ่ายทอดสดจากคอร์สโยมก็ดูที่บ้านแต่คนที่ชมจะต้องเป็นสมาชิกคือมาปฏิบัติธรรมแล้วเข้าใจในการสอนกันดีแล้วก็จะได้รหัสไปดูแต่คนที่ไม่เป็นสมาชิกก็ดูรายการเมตตาธรรมได้รายการเมตตาธรรมใครดูได้โซเชียลดูได้เปิดพิมพ์เข้าไปก็จะเจอก็เห็นผลได้ดี คนได้ธรรมะต่อเนื่องมั่นคง
รายการเมตตาธรรมที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะเข้ามาช่วยดูแล้วก็ได้มีโอกาสเป็นพิธีกรนะคะซึ่งรายการเมตตาธรรมเนี่ยก็จะเป็นรายการคล้ายๆวาไรตี้ธรรมะอะค่ะก็จะมีรายการที่เกี่ยวกับธรรมะหลายๆอย่างนะคะอย่างเช่นรายการทำอาหารก็มีนะคะคือรายการเมตตาธรรมตรงส่วนนี้สำหรับคนภายนอกนะคะดูได้ ทุกๆอายุทุกๆระดับชั้นเลยนะคะ
ต่อมาลูกศิษย์ก็นำธรรมะที่ได้แสดงธรรมไปตัดต่อลงที่ YouTube Facebook TikTok ซึ่ง TikTok ก็ได้รับผลการตอบรับเป็นอย่างดีก็มีคนสนใจมากและก็ชอบธรรมะที่ สั้นๆก็พยายามจะพัฒนาต่อเนื่องต่อไปคอนเทนต์หรือที่นำเสนอธรรมะในทางโซเชียลทาง TikTok เนี่ยอาตมาก็เชื่อว่านะมันช่วยสังคมได้มากถ้าเขาสนใจศึกษาปฏิบัติต่อเนื่องปัญหาในสังคมก็จะน้อยลง และถ้าทุกคนหลายวัดก็ดีหรือหลายครูบาอาจารย์ช่วยกัน เผยแพร่พระธรรมอย่างแท้จริงนะโดยเฉพาะชาวพุทธเราเนี่ยตั้งใจปฏิบัติปัญหาทั้งหลายมันก็จะน้อยลงไปมากหรือมันอาจจะไม่เกิดขึ้น เป็นไงจิตใจเปลี่ยนไปเยอะไหมลูก เยอะ รักพ่อหรือยัง ตอนแรกคือหลวงพ่อใช่ไหม เข้าใจพ่อแล้วครับ ดีมาก ก็จิตเปลี่ยนเยอะ
พระอาจารย์เนาะเพราะท่านเทศดีมากๆอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไปฟังคลิปท่านว่ามีส่วนไหนบ้างที่เป็นธรรมะง่ายๆคนเข้าใจเร็วแล้วก็ฟังแล้วเก็ตเลยอะค่ะบางทีเราก็อาจจะตัดต่อบางส่วนออกเพื่อที่จะให้มันกระชับมากที่สุดเนาะอย่างเช่นพระอาจารย์เทศจริงๆ2ชั่วโมงเราตัดเหลือ30กว่าวินาทีเพื่อที่จะให้มันกระชับที่สุดเอาจุดประเด็นที่สำคัญที่สุดมาเพื่อที่จะให้คนฟังแล้วแบบคลิกเลยในคำแรก3คำแรกเงี้ยค่ะเพราะว่า TikTok เท่าที่ทราบมาเหมือนมันเร็วมากๆคือการ scroll TikTok เนี่ยค่ะมันเร็วฉะนั้นอะถ้าเราแบบเหมือนไม่ได้จับประเด็นเขาตั้งแต่แบบ1หรือ2วินาทีแรกอะค่ะเขาอาจจะแบบ scroll ผ่านไปได้เลยแต่เราอะจะเอาคำแรกมาให้มันแบบ เหมือนไปที่ใจเขาให้ได้มากที่สุดอะค่ะประโยคแรก2ประโยคแรกเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆมีหลายๆเคสเนาะที่เขาได้เข้ามาดูแล้วเขาก็แบบหลุดพ้นไปเลยภายในแค่30กว่าวินาทีกับเรื่องที่เขาอาจจะติดขัดมาเป็นแบบ3ปีหรือ4ปีก็ตามเงี้ยค่ะคือสิ่งเหล่านี้ที่พูดก็คือคนที่เขาได้มาเจอหลวงพ่อตัวจริงแล้วเขาก็ได้มาเล่าให้ฟังอะค่ะว่าเขาอะได้พ้นทุกข์ไปยังไงอะค่ะก็รู้สึกว่ามีความสุขที่ได้มาทำตรงนี้แล้วก็ จริงๆแล้วพอเห็นคนพ้นทุกข์อะค่ะ ความสุขที่เขาได้รับอะมันก็ย้อนกลับมาหาเราเหมือนกัน
พระสงฆ์อยู่กับสมัยใหม่เนี่ยเราก็ต้องดูว่าอะไรควรทำไม่ควรทำตามพระธรรมวินัย แต่เมื่อเราอยู่กับโลกสมมุติเราก็ต้องระวังโลกะวัชชะโลกติเตียน แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเก็บตัวเงียบ ไม่เผยแพร่พระธรรม ไม่ดูความทุกข์ยากลำบากของประชาชน สิ่งเหล่านี้เราก็ควรทำให้ทันยุคทันสมัย พระสงฆ์เนี่ยถ้าปฏิบัติตามพระธรรมวินัยจริงๆ ก็คือทำนิพพานให้แจ้ง การที่ได้เหลือสังคม การที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ผู้อื่นพ้นทุกข์ก็เป็นบุญบารมีที่สะสม บุญบารมีที่สะสมก็ทำให้การทำนิพพานให้แจ้งได้เกิดขึ้น ในโอกาสต่อไป และนำพาผู้อื่นให้รู้จักสร้างบุญกุศล ยกเว้นบาปทั้งปวง ทำจิตใจให้สะอาดผ่องแผ้วบริสุทธิ์ก็นำพาให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายหรือชาวโลกได้ปฏิบัติตามหลักธรรมอันประเสริฐของพระพุทธองค์ ทุกคนก็จะพบความสุขอย่างแท้จริงและถาวรตลอดไปจนนิพพาน
ปัจจุบันนี้เป็นยุค AI สื่อเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญในการสื่อสารธรรมะให้กว้างขวาง เป็นการทำงานน้อย แต่ทรงประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นการสื่อสารธรรมะที่ร่วมสมัย ตอบโจทย์สังคม ตรงใจคนรุ่นใหม่ พระครูปลัดสัมพิพัฒนธีราจารย์ กิตติเชษฐ์สิริวัฒโก เจ้าอาวาสวัดพุทธเมตตาบุญญานุภาพ อำเภอเถินจังหวัดลำปาง พระครูในฐานานุกรม ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ พระสงฆ์ท่านนำหลักธรรม โดยใช้หลักเมตตาธรรม มาปลดเปลื้องความทุกข์ เพื่อให้พวกเราได้พ้นทุกข์ พบกับความสุขที่แท้จริง ที่ใจของเรานั่นเองครับ ขอขอบพระคุณ พระครูปลัดสัมพิพัฒน์ธีราจารย์ กิตติเชษฐ์สิริวัฒโก พระครูในฐานานุกรม ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ที่ทำให้เห็นว่า พระธรรมนั้น งดงามเพียงใด อย่าลืมติดตามชมพระธรรม Love กดไลค์ใช่กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะครับ มองดูพระธรรม